เอาไว้ต้อง สิบเจ้พุทธปาถึงวันเลือกตั้งแล้ว มึงได้เตรียมความพร้อมหรือคิดปรือแล้วมั้งพร้อมแล้วไหมสิบเจ้พุทธปา เอ้ยบายบายกูนี่ เตรียมความพร้อมเรียนรู้เรื่องของนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองผู้สมัครแต่ละคนเรียบร้อยหมดแล้วว้า เตรียมพร้อมแล้วสิบเจ้พุทธปานี้เตรียมพร้อมแต่กูเล่เร็วนโยบายทุกพรรคนี่ เลือกได้ไปเลย แต่มึงเอาปลื้อเลือกทุกพรรคไปเลยมึงกินเลย <laughs> อย่างหนึ่งสู้กันจะได้ดี อันเจ้าไปดีทุกทางเอ๊ะมีสองมีไว้บนดิน การบันนั้นได้บนดิน นอกจากนั้นแล้วกินเลย การเรียนกันตามบกรอยอาจจะปริญญาตรีสองปีนะ อ่าแต่ทุกคนนี้แต่อายุ หกสิบปีรับเดือนสามพัน เจ็ดสิบปีรับสี่พัน แปดสิบปีรับห้าพัน นี่กูว่ากูอายุสัก เก้าสิบปี ช่วยเพื่อกูได้รับสักหกพันเลย ซื้อมากินตอนนู้นก็มากินมากไอ้อ้ำที่ อ่ะอันก็แล้ว ไอ้มึงกินเลยไอ้ดูดิเอ้ยังมี เรื่องของ การไฟรถเอ้การน้ำการไฟการโครงชีพไอ้น้ำมันไรรถราคาตะกี้ ไอ้มึงว่าไม่ดีปรือ ไอ้นอกจากนั้นแล้วเรื่องของบูมการท่องเที่ยวการเกษตรเทคโนโลยี ซึ่งเกณฑ์ทหารก็ไม่มี อยู่กันบายเลยกันนี้เราไปอยู่ในเลวอยู่เมืองไทย เดี๋ยวมันนี่บริหารกันเปลือเอ้าจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ ไม่เพื่อเบิด บริหารรวมเลยรวมกันไปเลย เอ๊ะ เดี๋ยวบริหารกันเปลือ ก็เลือกแต่แล้วทุกคนมีความสุข แบ่งปันเงินไม่มีการแย่งแย่งแย่งชิงกันเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่แย่งชิงกัน รัฐกันเป็นนายกคนละเดือน อ่ะมันไม่ได้เลยตรงปนั้น ไม่รู้กูไม่กว่าวัด วันที่สิบสี่นี่คุณวางแผนเรียบร้อยแล้วมึงวางแผนเพื่อ เพราะว่าเราเลือก ประเทศไทยที่รักกาทุกพรรคไปเลยอ่ะ มึงไปหนังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุยแรงเองจ้าเลยกวนหมดแล้ว อย่าลืมพี่น้องเอ้ยอย่าเอาตาไม่ตอง วันที่สิบเจ็ดพฤษภา เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างเต็มที่ เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ นะ เลือกเฉพาะบัตรสีม่วงเลือกโจโจเกต เลือกได้เบอร์เดียวกับ โจโจเกตนี่เลือกเบอร์เดียวใจ บัตรสีม่วง ก็นี่ ใบที่สองนี่บัตรสีเขียว บัตรสีเขียว หรือใครบัตรสีเขียว บัตรสีเขียวเลือกพรรค เราอยากให้ ตรงใจพรรคไหนชอบนโยบายพรรคไหน เลือกพรรคนั้น ใบสีเขียวเลือกพรรค ใบสีม่วงเลือกคน ใบสีม่วงเลือกคนที่รัก ใบสีเขียวเลือกพรรคที่ใจ แต่ตัวเอกสารหลักฐานได้บ้าง ก็มีจริงเดียวไปก็คือ บัตรประชาชน หรือว่า บัตรที่ทางราชการออกให้ มีเลขประชาชนสิบสามหลักมีรูปใต้ บัตรประชาชนหมดอายุแล้วก็จ่ายได้ แต่บัตรอื่นนี่หมดอายุจ่ายไม่ได้ นอกนั้นก็สามารถที่จะเปิด บัตรประชาชนหรือบัตรเนี้ยทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันไทยดี หรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่เป็นของส่วนราชการ แต่ว่า รูปใต้บัตรประชาชน หรือว่าจำเนาบัตรจำเนาบัตรประชาชนย้ายไม่ได้ เวลาไปเลือกตั้งก็แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น นะ ไปจ่ายจิตจ่ายเที่ยงกันหนึ่งแต่เต็มที เราหนึ่งเที่ยงมันมีความหมาย เฮ้ยบอกเจ้ากันไปนี้อย่าเอาตามไม่ตรงพี่น้องเออกับ เอาตามไม่ตรงกับจิบไอ้กันต่างเมือง เอาวันนี้ลากันแค่นี้เรา เราไม่เคยเอาตามนโยบายกูมั้งอ่ะพอแล้วนะพบกันวันอาทิตย์ดูสวัสดีครับสวัสดีครับ